สวัสดีครับคุณผู้ชมผมอาจารย์โอจากฮวงจุ้ยอยู่ดีมีเฮงวันนี้จะมาชวนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการเลือกซื้อบ้านแบบเบื้องต้นนะครับกับ3ฮวงจุ้ยบ้านที่ไม่ควรซื้อนะอยู่แล้วซวยมีหัวข้ออะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ อันดับแรกนะครับเรื่องของการเลือกซื้อบ้านเนี่ยหลายๆท่านอาจจะมีคำถามในใจว่ามีหลักการในการเลือกซื้ออย่างไรในแบบเบื้องต้นนะ เรามาดู3คำถามยอดฮิตกันก่อนนะครับที่คนกังวลใจเกี่ยวกับการเลือกซื้อบ้านนะครับ ข้อที่1นะครับบ้านซอยตัน บ้านซอยตันไม่ดีจริงหรือไม่ สำหรับบ้านซอยตันเนี่ย หลายท่านเนี่ยอาจจะเคยฟังมาว่าเอ๊ะอย่าไปซื้อบ้านซอยตันเลยพลังงานไม่เข้าบ้านนะเป็นจุดที่เรียกได้ว่าพลังงานน้อยที่สุดคนอื่นเนี่ยแย่งชิงพลังงานไปละ ปัญหาของบ้านซอยตันเนี่ยครับปัญหาหลักคืออะไรครับพลังงานชี่เนี่ยเข้าไม่ถึงไม่มีการหมุนเวียนของพลังงานส่งผลให้ผู้ที่อยู่อาศัยมีโอกาสครับติดขัดเรื่องการงานการเงิน โดยเฉพาะถ้าตำแหน่ง ปลายสุดของบ้านที่ไปอยู่เป็นตำแหน่งที่เป็นไงครับมีกำแพงอยู่บริเวณด้านหลัง เป็นกำแพงสูงเนี่ยมีโอกาสที่ฝุ่นผงต่างๆเศษขยะต่างๆเวลาที่ปลิวเข้ามาแล้วมันก็จะไปกระจุกตัวอยู่บริเวณกำแพงด้านหลังสุดซึ่งก็คือหน้าบ้านเรานั่นเองนะครับอันนี้เนี่ย ก็ต้องพิจารณาดูด้วยถ้าบริเวณนั้น เป็นกำแพง ที่ไม่ได้เป็นกำแพงทึบ มีการไหลเวียนของพลังงานดีอันนี้ถือว่าไม่เสียโดยเฉพาะถ้าใครนะครับที่อยู่บริเวณบ้านหลังสุดท้ายแล้วมีการจัดสวน มีพื้นที่ให้มีการเก็บกักมีการไหลเวียนของพลังงานด้านท้ายซอย อันนี้ก็ถือว่าสามารถเข้าอยู่ได้ในเบื้องต้นนะไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้ามีลักษณะของกำแพงสูงทึบ แบบนี้ แล้วก็มีโอกาสที่พลังงานเนี่ยจะไหลเวียนได้น้อยอันนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะของกำแพงเป็นสำคัญก่อนนะครับต่อมานะครับถ้าวิธีการที่จะดูเพิ่มเติมก็คือว่าซอยนั้นเนี่ยลึกมากน้อยแค่ไหน ในกรณีที่เป็นซอยหมู่บ้านจัดสรรทั่วไปเนี่ย มันจะเป็นซอยหลักแล้วก็ซอยย่อยถ้าซอยย่อยเนี่ยจะมีบ้านอยู่ประมาณสัก5หลัง หรือว่า10หลังเนี่ยก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้ลึกมากนักแต่ถ้ามากกว่านั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับพลังงานจากตั้งแต่บริเวณหน้าโครงการกว่าจะไหลมาถึงบริเวณที่เป็นบ้านเราที่เป็นหลังสุดท้ายเนี่ย ก็เรียกได้ว่ามีโอกาสที่จะรับพลังงานได้น้อยตามไปด้วยอันนี้ก็ถือว่ามีส่วนหนึ่งนะครับที่มีโอกาสที่จะได้รับพลังงานที่น้อยอยู่แล้วก็อาจจะมีการรับโชครับพลังงานนั้นน้อยตามไปด้วยแต่ถ้ามีลักษณะของซอยสั้นๆ หรือว่าในระหว่างซอยนั้นมีสวนสาธารณะมีการกระตุ้นด้วยน้ำพุน้ำตกน้ำผุดต่างๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นทำให้เกิดการไหลเวียนของพลังงานได้ดีมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะครับ วิธีการที่เราจะสามารถแก้ไขได้ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือเนื่องจากในบริเวณซอยมันเป็นซอย บ้านที่อยู่อาศัยเราไม่สามารถที่จะไป ปรับปรุงเรื่องของพื้นที่นอก บ้านเราหรือว่าเป็นถนนสาธารณะได้นะครับสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือปรับปรุงในส่วนบริเวณบ้านของเรานะครับจะต้องเพิ่มเรื่องของพื้นที่โล่งให้มากหน่อยนะซอยจะตันก็จริงแต่ถ้าหน้าบ้านของเรามีพื้นที่โล่งเพียงพอก็สามารถที่จะคอยสะสมเก็บเรื่องของพลังงานชี่เนี่ยได้มากอันนี้ก็ถือว่าส่งผลดีกับผู้ที่อยู่อาศัยในบริเวณท้ายซอยหรือว่าซอยตันได้เช่นเดียวกัน2นะครับจะต้องปรับปรุงพื้นที่ให้มีลักษณะของความสะอาดแล้วก็มีเรื่องของแสงสว่างเพียงพอเพื่อช่วยกระจายตัวทำให้พลังงานมีการหมุนเวียนได้ดีนะครับ คราวนี้เราดูข้อเสียแล้วเรามาดูข้อดีกันบ้าง ถ้าเป็นเรื่องของพื้นที่ที่อยู่อาศัยแล้วซอยเนี่ยที่เป็นบ้านซอยตันแล้วไม่ได้มีลักษณะที่ลึกมากจนเกินไปข้อดีคืออะไรครับเวลาที่รถเลี้ยวพุ่งเข้ามา ก็จะมีการนำพาพลังงานเนี่ยเข้ามาด้วย ทำให้มีโอกาสสะสมตัวของพลังงานได้มากเช่นเดียวกันนะอันนี้อย่าลืมข้อนี้นะครับว่ามันมีทั้ง ข้อดีและข้อเสียขึ้นอยู่กับชัยภูมิ ขึ้นอยู่กับที่ตั้งและลักษณะเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้มีข้อเสียอย่างเดียวอาจจะมีข้อดีแฝงอยู่ด้วยก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของสภาพแวดล้อมนั่นเองนะ แล้วที่สำคัญนะครับการที่เป็นบ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยเนี่ย พื้นที่ที่เป็นซอยตันเนี่ยมันก็จะเกิดความสงบร่มรื่นนะครับแตกต่างจากพื้นที่ที่เป็นซอยตันสำหรับร้านค้านะ การที่เป็นร้านค้าเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาเรื่องของโอกาสจากการเดินทางผู้คนจากการสัญจรของรถจากการสัญจรของผู้คนเพื่อเข้ามาใช้บริการ ใช้มาทานอาหารใช้มาซื้อของต่างๆนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของธุรกิจผมก็จะไม่ค่อยแนะนำให้อยู่ในพื้นที่ที่เป็นซอยตันหรือว่าหลังสุดท้ายแต่ถ้าเป็นพื้นที่อยู่อาศัยนะครับการที่เป็นบ้านหลังสุดท้ายหรือบ้านซอยตันเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลเสียในทางฮวงจุ้ยมากนักนะสามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขเล็กน้อยก็สามารถที่จะเข้าอยู่ได้แล้วนะครับ ที่สำคัญได้เรื่องของความสงบไม่มีใครที่จะมารบกวนเราได้มากด้วยนะอันนี้ก็สามารถที่เก็บไปพิจารณาได้นะครับสำหรับเรื่องของบ้านซอยตันนะ ข้อที่2นะครับบ้านหัวมุมบางคนบอกไม่ดีเนื่องจากอะไรครับเป็นบ้านหลังแรกอยู่บริเวณแปลงมุมได้รับพลังงานจากถนนทั้งสองด้านเนี่ยวุ่นวายมากจนเกินไปเวลารถเลี้ยวผ่านเข้ามาแสงไฟก็กระทบรบกวนการนอนเสียงเอะอะรถในซอยอาจจะวิ่งเร็วมากกว่าปกติ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ มุมมองของแต่ละบุคคลนะครับแต่ในทางฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยบ้านที่อยู่บริเวณหัวมุมเนี่ยถือว่าเป็นบ้านที่มีโอกาสมาก เป็นบ้านที่เปิดรับโอกาสเป็นบ้านที่เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นผู้บริหารผู้นำองค์กรนะผู้ที่เรียกได้ว่าชอบพบปะผู้คนเนื่องจากอะไรครับการที่บ้านอยู่บริเวณหัวมุมเนี่ยมันมีโอกาสได้รับพลังงาน หลากหลายทิศทางและพุ่งเข้ามาเข้าสู่ตัวบ้านเราโดยเฉพาะนะครับถ้าบ้านของเราเนี่ยการรถวิ่งรถเนี่ยเป็นวิ่งที่เลนซ้าย บ้านของเราอยู่ฝั่งซ้ายแบบนี้มีโอกาสที่จะรับพลังงานทั้งสองด้านเลย อันนี้หมายถึงบ้านของเรามีโอกาสที่รถหรือยานพาหนะต่างๆเนี่ยเขาจะลากพลังงานชี่เนี่ยจากบริเวณด้านหน้าโครงการของเรานะหรือจากสภาพแวดล้อมเนี่ยเข้ามาสู่ตัวบ้านของเราได้มากเป็นพิเศษและยิ่งถ้าส่งเสริมกับองศาทิศทางของบ้านที่ดีด้วยแล้วบ้านหลังนี้นะครับมีโอกาสที่เจริญรุ่งเรืองได้มากกว่าบ้านบริเวณอื่นซะด้วยซ้ำสังเกตดีนะครับว่าบ้านหัวมุมเนี่ยจะมีพื้นที่ว่างอยู่ด้วย นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อใช้ในการดักจับพลังงานต่างๆในมุมต่างๆอันนี้ก็เรียกว่าเป็นดีซ้อนดีเข้าไปอีกนะครับดังนั้นถ้าใครที่สนใจบ้านหัวมุมก็ลองดูว่าเราเนี่ยเป็นลักษณะการใช้ชีวิตแบบชอบรับแขก อยากจะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นพิเศษก็สามารถที่เลือกบ้านหัวมุมได้แต่ถ้าใครต้องการความสงบหน่อยก็อาจจะเลือกหลังถัดๆไปซึ่งมีโอกาสได้รับพลังงานน้อยลงไปตามลำดับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าใครเอ๊ะกังวลใจว่าเอ๊ะจะรับพลังงานมากจนเกินไปจะมีปัญหาเรื่องของแสงไฟหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับเราก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้บังเพื่อช่วยลดทอนแล้วก็เก็บสะสมพลังงาน เมื่อมีรถวิ่งผ่านเข้ามานะครับในพื้นที่บ้านของเราได้อีกด้วยนะอันนี้ก็เรียกว่าเปลี่ยนเรื่องของพลังงานแรงๆที่ดึงเข้ามาเนี่ยแล้วก็เก็บสะสมไว้ภายในตัวบ้านเพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับเราได้เช่นเดียวกันนะครับข้อต่อมานะครับบ้านโดดเดี่ยวไม่ดีจริงหรือไม่นะข้อนี้เป็นเรื่องจริงนะ เนื่องจากบ้านเนี่ยถ้าเกิดเราไปตั้งอยู่โดดเดี่ยวเลยนะครับสี่ด้านไม่มีใครเลยในทางฮวงจุ้ยถือว่ามีพลังงานเป็นหยินมากๆเลยพลังงานหยินคืออะไรครับพลังงานแห่งเขาเรียกว่าความสงบนิ่งนะพลังงานด้านมืดมากจนเกินไปนะครับทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยเนี่ยจะเกิดความรู้สึกเหงาหงอยส้อยเศร้านะครับซึมเศร้า เวลาคิดอ่านอะไรก็จะไม่ได้มีความเฉียบคมนะบางครั้งเนี่ยบ้านที่อยู่โดดเดี่ยวเนี่ยก็ก่อให้เกิดเรื่องของนะครับอันตรายต่างๆได้เวลาที่มีเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยก็ไม่มีใครช่วยเหลืออันนี้ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยจึงถือว่าเป็นชัยภูมิที่ไม่เหมาะสม อย่างน้อยๆนะครับขอให้มีพื้นที่ที่ติดกับเพื่อนบ้านหรือบ้านใกล้เรือนเคียงที่มีกิจกรรมต่างๆที่มีพลังงานที่เป็นพลังงานหยางหรือมีการเคลื่อนไหวอยู่บ้างสัก2ด้านอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วจะเป็นด้านหน้าด้านหลังหรือว่าด้านข้างนะครับแบบนี้ก็ถือว่าถูกต้องแต่ถ้าเราดูแล้วบ้านของเรารู้สึกโดดเดี่ยวมากจนเกินไปวิธีการแก้ไขได้ง่ายที่สุดก็คือการเพิ่มพลังงานหยางหรือว่าการหมุนเวียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มแสงสว่าง การเพิ่มเรื่องของการตั้งน้ำต่างๆนะครับอันนี้ทำให้เกิดการหมุนเวียนของพลังงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้ทั้ง3ข้อนะครับ ลองสำรวจดูนะครับว่าบ้านของเราที่เราไปซื้อหรือไปเลือกที่ตั้งหรือทำเลต่างๆเนี่ยเป็นลักษณะใด ในเรื่องของฮวงจุ้ยเชิงชัยภูมินะครับถ้าเราชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนนะครับก็สามารถที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับและสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่สอบถามเข้ามาได้ตามช่องทางต่างๆนี้นะครับหรือจะแอดไลน์เข้ามาที่ @ อยู่ดีมีเฮงนะครับก็จะเป็น Line Official Account หรือใครต้องการที่จะให้ผมไปตรวจเรื่องของฮวงจุ้ยบ้านคอนโดมิเนียมร้านค้านะครับหรือว่าสำนักงานต่างๆก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับหรือใครที่สนใจอยากจะเรียนคอร์สออนไลน์อยากจะมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวเรื่องฮวงจุ้ยที่ได้คุยกันไปในแต่ละหัวข้อแต่อยากจะรู้ในเชิงลึกนะอยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับกับคอร์สทั้ง3คอร์สนะครับเป็นคอร์สออนไลน์นะ สามารถที่เรียนรู้ได้ด้วยตนเองไม่ว่าจะเป็นคอร์สเคล็ดลับจัดฮวงจุ้ยอยู่ดีมีเฮงประจำปี 2566 อันนี้ก็จะเป็นการดูว่าพลังงานที่ดีเนี่ยหมุนเวียนเข้ามาในปีนี้เนี่ยเป็นพลังงานอะไร แล้วเราสามารถที่จะกระตุ้นพลังงานเพื่อเพิ่มโอกาสให้เรามีความเจริญก้าวหน้านะให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับเราได้อย่างไรนะครับแล้วถ้ามีพลังงานร้ายอยู่ทิศทางไหนเราสามารถสลายได้อย่างไรก็เข้ามาเรียนรู้ได้หรือใครสนใจจะมาเรียนรู้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับฮวงจุ้ยเชิงชัยภูมินะครับกับคอร์สเคล็ดลับจัดฮวงจุ้ยชัยภูมินำโชคไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยชัยภูมิภายนอกภายในการบริหารจัดการแก้ไขเรื่องของทางสามแพร่งแบบนี้การเลือกที่อยู่อาศัยแบบไหนถึงจะดีการจัดห้องนอนห้องน้ำห้องครัวแบบไหนที่ตอบโจทย์การใช้งานการใช้ชีวิตของเราก็สามารถที่ศึกษาเพิ่มเติมได้หรือใครสนใจการดูฮวงจุ้ยหรือว่าศึกษาข้อมูลแบบเชิงลึกนะครับกับคอร์สเคล็ดลับฮวงจุ้ยพลัง8ทิศปรับและรวยเปลี่ยนและเฮงอันนี้จะเป็นการศึกษาข้อมูลครับเกี่ยวกับเรื่องขององศาทิศทางบ้านใครบ้านมันเลยนะใครบอกว่าบ้านหันทิศเหนือดีทุกองศาไหมหรือมีองศาไหนดีเป็นพิเศษองศาไหนเสียสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้และเมื่อเรารู้เราก็สามารถที่จะกระตุ้นวางตำแหน่งของประตูวางตำแหน่งของสิ่งของต่างๆเพื่อส่งเสริมทำให้เรานั้นมีโชคลาภนะมีความเจริญรุ่งเรืองได้แบบสูงสุดในแต่ละยุคในแต่ละช่วงเวลาได้เช่นเดียวกันนะครับหรือจะเป็นเรื่องของคู่มืออีบุ๊กที่เป็นเรื่องของปัญหาเรื่องของฮวงจุ้ยภายนอกฮวงจุ้ยภายในที่มีทั้งวิธีการแก้ปัญหาแบบ shortcut ง่ายๆก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆท่านแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ